ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปูสี่หกเนาะครับหรือปูนาคเนาะครับผม คนก็กำลังมาหลายเนาะครับผมงวดก่อนเลขคำนวณปูเขาตรงๆเนาะครับหนึ่งสองเนาะครับผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเขาไปฟังน้ำกันเนาะครับผม โอ้ สุดก็ใกล้เต็มเนาะครับเนาะถูกหลายงวดมากก็หลายสุด ไปฟังปูน้ำกันเนาะครับผม
ไงจำบ่ได้เด้เลขคำนวณต้องให้ปู่เว้าให้ฟัง
นี่เด้ งวดว่าหัน
ปู่ลงบ่
ฮะ
ลงบ่
เอาครับพอได้มากไก่เบิ้งหมดแล้ว
ค่ะ
นี่เราพอได้มากไก่เบิ้งอันนี้เราใบนี่ล่ะนี่ใบงวดก้อนนี่เด่น
ค่ะ
อันนี้เลขฝันมันบ่เข้ามาเข้าเลขคำนวณในวัน
ค่ะ
เอาสิบสองนี่
ค่ะ
มีมีมาทุกซองละซองไหนมากก็ได้
แม่นบ่
อืม
เฮาไปไสเนาะบ่ได้ตามซื้อไทยปู่เนาะ
มาอยู่ปูบอยู่
แม่นบ่
ปูบอยู่
มือ มือไปโอ้ย มาอยู่มาท่องเที่ยว
มา
แต่ว่า มา ใกล้ๆมือก็บ่ได้อันนี้
นี่ละเออนี่ นี่ละนี่นี่ว่ามันหัน นี่
ค่ะ
เด็กคำนวณเขาเรียกคำนวณงวดก้อนเขาเรียกฝันงวดนี้เขาเรียกคำนวณ
ค่ะ
นี่งวดไม่บัดนี่
อ่า
นี่วันที่สิบหกเดือนหกวันที่หนึ่งเดือนหก
ค่ะ <laughs>
หวยมันสิออกสิบหกบ่เนาะ
บ่
บ่เอาเอาผิดมันก็ลืมเด้อแต่คนทำคลิปยังลืมเนาะ
บ่ออกอ่า นี่ คำนวณมาแล้วผมเลยมาจับคู่นี่วิ่งสามวิ่งเจ็ดวิ่งแปดเสียดสอง อืม มาเลยมาจับคู่สองแปดสามเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดอันนี้เลขฟันนี่ ฝันว่าเขาต้มมัน
มาเลย
ฝันว่าเขาต้มปลามาให้
เข้ากลางเลย
สามหม้อนี่ เลขฝันนี่
โอ้
ปูเลยว่าผู้ชายเป็นห้าปลาเป็นแปดหมอละสองตัว ก็เลยตีว่าห้าสองแปด วันนี้ปลาตายก็เป็นเจ็ดศูนย์กับศูนย์แปดนี่คือเลขฝันเด้อนี่เด้อ
โอ
อันนี้เลขจุดทูบนะแม่นี่
้ ค่ะ
งวดก้อนนี่เพิ่นว่าไปจุดได้หนึ่งสองเก้า
ก็เลยตัดหนึ่งออก
มันว่าเป็นจะออก
<laughs>
มันว่าเป็นจะออก
หนูก็ซื้อสองเก้าฮักคือกันเด้มัน
อ่ามันว่าเป็นจะออก บานก็เลยเพิ่นบอกจุดมือก็มือวันพุธก็เลยจุดนี่ได้ห้าแปดเก้า
โอ้
แต่ว่าตัวสำคัญคือตัวเสียดนี่เด้อนี่นี่เลขวิ่ง เลขวิ่งบ่เคยบ่ผิดสักเที่ย
ค่ะ
อ่า ปู่เลิกเฮ็ดมานี่ปีนึงเลย บานนี้ปู่ว่าจะเฮ็ดกำแพงแต่ว่าปู่มาคำนวณอีก
ค่ะ
เลิกเฮ็ดเลิกคำนวณมาเป็นปีมาได้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
อ่าหัวแต่มาคำนวณนี่งวดที่สี่นี่
ค่ะ
แล้วก็เข้าทุกงวด
อันเลขปูมึงมึงคาดมากกับเขาด้วยเลขคำนวณ
เขาสิบสองกันเด้
ครับ เขาหนึ่งสอง
เออเขาหนึ่งสองตรงๆเลยนะ
เออ
โอ้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปูที่ ตะกี้ปูนคำนวณอยู่ปูนสร้างศาลาตะกี้ บ้านนี้ปูวัดเฮ็ดกำแพงปูเลยมาคำนวณใหม่
ครับ
เลยมาเฮ็ดอีกนะ
ค่ะ
ปูเลยเฮ็ดมาเป็นปีเนาะเลิกคำนวณเลิกกันนี่
ค่ะ
บ้านก็เลยมาเฮ็ดใหม่ก็เลยนี่ บ่ได้แพงสูตรเด้นี่เด้ นี่เด้สูตร
อืม
นี่งวดหันหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองให้บ่บ่รู้คนหามา
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหลายคือหมู่สูตรนี่สูตรง่ายๆแต่ว่า มันต้องมีตัวตัดตัวบ่ตัดทางคนตัดคนเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าตัดบ่ถือก็คือบ่ถือ
ค่ะ
อ่า นี่แหละ มันก็เลยมาจับคู่นี่นี่นี่เลขวิ่งเด้อนี่วิ่งสามวิ่งเจ็ดวิ่งแปดเศษสอง
อืม
ตัวเศษเนี่ยสำคัญทุกงวดเด้ เศษเก้าก็ออกศูนย์เก้าเห็นบ่
ค่ะ
เศษหกก็ออกศูนย์หกเห็นบ่
ค่ะ
อ่า
อืม
งวดนี้มันเศษสองนี่เห็นบ่นี่ มันเขาก็เลขฟันแล้วนี่ห้าสองแปดนี่
อ๋อ
ผู้ชายต้มปลาไม้สามหม้อหม้อละสองตัว ปูอะไรปลาผู้ชายเป็นห้าปลาเป็นแปดสองตัวคือสอง อันนี้ปลาตายแล้วเจ็ดศูนย์กับศูนย์แปดที่เธอ เรียกอันนี้เรียกทูบหน้าแม่นี่เพิ่นบอกให้ไปจุดก็เลยไปจุด วันที่สามสิบเพิ่นจะจุดอีกเหลี่ยมหนึ่งเพิ่นจงมาให้แล้วทูบเหลี่ยมนั้น
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าวันพระใหญ่วันที่สามสิบให้ผู้มาจุดอีกเหลี่ยมหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้มากตัวนี้เลยนี่
ห้าแปด
ห้า
มัก
เก้า
แปดติปู่
มักห้าแปด
ค่ะ
นี่กับเลขฝัน
มันเข้ากับเลขฝันติค่ะ
มันเขาเลขฝัน เลขฝันกับเลขคำนวณมันเข้ากันตัวนี้นี่
อืม
ขันมามาบน เลขทูบมันส่วนมากที่มันจะมาลาง
ค่ะ
เลขฝันกันที่พ่อมากับมาลางมันจะเป็นนั่นสั่น
ค่ะ
นี่แหละ มีเท่านั้นแหละนี่ นี่มีวันที่ลงไว้พร้อมผู้ใดมามีหมดนี่
ค่ะ ค่ะ
ซองไหนมาก็มีหมดนี่เรียกคำนวณมาก่อนน่ะ
ไอ้ไอ้เลขติดอยู่นั่นเด้
ฮะ เลขฝันด้วยกันแหละแต่ว่าปูแปลว่าก็คือเอาปูเอาเอาหลักร้อยเป็นเจ็ดอันติดไว้นั่นน่ะ
ค่ะ
บานนี้ปูเลยมาเพิ่มเป็นศูนย์สามคือว่าปลาสามหมอหมอละสองตัวเรียกสามใส่น้ำ
ปลา
อันติดตัวหันน่ะ
อืม
ปลาสามหม้อ
หมอละสองตัว
หม้อสองตัว
อืม นี่ละ อ่า
ค่ะ
แต่ว่านั่นอันนี้ผู้ชายเนี่ยผู้ปีปัญหาแต่ว่าอันติดไว้เนี่ยผู้ว่านั่นเจ้าของเป็นพระก็เลยเอาเจ็ดใส่เลยเด้
อืม
อ่าเลยเอาเจ็ดสองแปด
ค่ะ
ครับ
เออนั่นล่ะ ไปทายเบิ่งเบิ่งก็ได้เที่ยว
ค่ะ
อัน เอฟ ซี มัก
ค่ะ
มันถ้าเพิ่นมักอยู่เสาเนาะครับเนาะ
เที่ยวมักอยู่เสา
มันสิตรงกันกับเลขที่ปู่ให้คำนวณบ่เราจั่งไปลุ้นกันเนาะแต่ว่าก็ฟังปู่เพิ่นฟังเพิ่นเว้าความฝันนำแล้วก็
เออนั่นล่ะ เออนี่ล่ะ บอกความฝันแล้วก็คำนวณอันนี้เลขทูปแล้วนี่
เลขสูตร ค่ะ
เลขทูปงวดที่แล้วเพิ่นเพิ่นเข้าตรงๆสิบสอง
ค่ะ
อืม
เอาครับแคปหน้าจอไปเนาะครับเนาะ
เออนั่นล่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ ดุนรางวัล
ซื้อไว้รถนี่เขาจะอั้นมันละเลขตัวนี้
อันมันเลยมาปู
อืมตัวนี้ก็อั้น
ห้าแปดห้าสองเต้
ห้าสองนี่ก็จะอั้น
อัน
ห้าแปดก็จะอั้นแปด
มันคือตกเหมือนกันแทนนั่นเลย
แปดเก้าเนี่ยแปดเก้าทั้งที่อั้นคัก
อันนี้อันอยู่แล้วตลอดปีแล้ว
อ่าอั้นตลอดปีตลอดชาติ
สองแปดจังซี่
อ่า เลขนี่ครับมันคันแปดจุลักสิบนี่ได้เลขนี่ แปดเก้าครับอันครับแปดห้า
อืม แปดเก้ากับแปดห้า
อ่า
สองตัวนี่บ่ปู
สองตัว
ค่ะ
คันสองมาเนี่ยมันจะเป็นห้าสองเลข
ค่ะ ตัวเดียวเลยติ
อ่า
ตัดเลนน้ำเนาะ
ถ้าเลขนำแต่ว่าตัวผู้วงสีน้ำเงินนี่คือปูตัวผู้มักเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เลขนี่ขันมาแปดมาหลักสิบบน
อืม
ค่ะ
บ่ต้องไปวิ่งล่างพ่อบาทก็ได้นี่
แม่นบ่ปู
ว่าแปดนี่ขันมามาบน
ค่ะ
แปดนี่อยู่บนร้อยเปอร์เซ็นต์ขันมาบนนี่คืออยู่หลักสิบโลด
ค่ะ
อ่า ขันสองนี่ที่เป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย สองกับห้า
ค่ะ
สองกับห้าเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
โอ้
ค่ะ
เท่านั้น
อันนี้ก็ตามปูสี่หกเนาะ
อ่า เพราะว่าตัวเศษมันมันแม่นแม่นเด้มันหลายงวดอะเด้
อืมเสร็จ
คำนวณว่านี่สี่งวดถือสี่งวดเด้อ
เศษสอง
อืม
มักน้ำปูอยู่เหรอเงินนี่
อ่า นั่นล่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นเนี่ยผู้เฮ็ดกำแพงเนี่ยว่าเพิ่นนั่นเพิ่นมาบอกให้ให้ขอถูก
ค่ะ
เพิ่นว่าแต่ตัวงวดมันหันงวดบาดนี้งวดนี่เพิ่นเลยไปเขาฝันว่าผู้มือจุดธูปไม่ได้ที่ให้ให้เขาแล้วให้จนกว่ากำแพงสิแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่แม่นี่ล่ะแม่ตะเคียนกับแม่
ค่ะ
นี่แหละอยู่นี่ล่ะเพิ่นบอก
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยไปจุดนี่ ลมไม่แห้งก็บ่มอดฝนฝนตกแห้งก็บ่
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่เปีย
บ่หยังเลย
ยังยังคือเก่าอยู่นั่นน่ะอยู่ต้นน่ะขอเงินขอทองอ่ะ
ค่ะ
งวดนั้นจุดแล้วมันบ่ฝนตกยามมื้อเช้าแห้งมื้อเล็กมื้อนั้นเห็นบ่บ่ดับเด้อน่ะ
ค่ะ แม่นบ่ปู
บ่มีมอด
ค่ะ
เลขก็ออกอีหลีสิบสองอ่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ งวดนี้ก็บ่มอดนี่ลมก็ลมก็แห้ง ฝนก็ลิ่นก็บ่มอดบ่ดับตัวเลขก็คือก็อยู่คือเก่า
วันนี้ปูเด่นให้สองแปดกับสามแปดบ่ครับ
ค่ะ
ตัวปูมักเด้นี่
โอ้
ตัวมักก็ซื้อดอกเดี๋ยวถ้า
ครับ
เอฟ ซี จะมักจะได้พิจารณาเบิ่งเอา
ครับเลขสี่หางเนาะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวคำนวณไม่สั้นไม่หลาบ่มีหลายคู่ดอก
ครับ
หาลังหาลังวดมีสามคู่
ค่ะ
ว่าได้ตัดเจ็ดแปดออกอยู่นี่แต่ว่ามันบ่กล้าตัด เจ็ดกับแปดนี่มันนั่นตัวสำคัญเด้
ครับ
อ่า
เกินมานำกันเนาะ
มันเคยมานำกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวิ่งนี่คือให้วิ่งแปดตัวเนี้ย
มีแปดตัวเดียว
สองกับสามคือตัวรอง
อืม
จับใส่กันแล้วเป็นยังไงทุ่มอันซุ่มวงกลมนี่แม่นี่ จับใส่กันแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
สามแปดสองหรือเปล่าปู่
ไว้แปดสองสามกันดีได้ล่ะ
เอียงก็ได้ติ
เออมันได้หมดได้ล่ะ
เฮ็ดกลับเอาติ
เออมันมีอันอันเดี๋ยวถ้ามันตีเขาจะจะมุนใส่ไหมนี่ไหม
อีกหนึ่งแนวทางของปู่สี่หกเนาะ
เออ
เป็นแนวทาง
อ่าทายไปรถคันผู้ใดว่าบ่มีไปเบิ่งย้อนหลัง
ค่ะไปเบิ่งย้อนหลังโลดเออ
อ่า
เข้าเต็มๆตัวสั่นหนึ่งซอง
เข้าทุกเออเข้าเต็มๆเข้าตรงๆว่าเราก็มีทุกช่อง
ค่ะมีทุกช่อง
อ่าที่ช่องไหนมานี่มีมาสิบสองอ่ะเลขคำนวณน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละบ่มีพลาด
เมื่อก่อนที่ผมได้ถามเบิ่งอยู่เลขคำนวณผมมักเลขคำนวณนั่นนะ <laughs> ครับ
อ่านั่นล่ะ ผู้เลิกเฮ็ดอันปีหนึงแล้วตะกี้ผู้เฮ็ดอยู่ ที่พากันมาน่ะปู่บ่ให้มาเบิ่งปู่ว่าบ่ให้ลงเอาลงมาให้เบิ่งซื่อเด้น่ะ
แม่นบ่
อ่า
อ๋อปู่เฮ็ดไว้
ปู่เฮ็ดแล้วแล้วปู่เลยคัดออกมาถึงมาติดไว้เสานี่
ค่ะ
ตัวใดมันเข้ากับความฝันเก่าตัวนั้นมาติด
อืม
เอาเดี๋ยวให้เบิ่งเลขอยู่เสาต่อเนาะค่ะ
อืม
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเสาปู่แปลมาตัวนั้นปู่เก็ดใส่
ท่านผู้ชม เนาะ ค่ะ
อืมบัดนี้อันนี้ปู่เลี้ยวหาใส่นี่
ค่ะ
แล้วถ้าจะมัก อืมแล้วถ้า เอฟ ซี จะมักพิจารณาเบิ่งเอา
เอาเหล็กอยู่เสาเนาะครับเนาะ
เจ็ดสองแปดกับ
เสานี้มันมีรางวัลเด้อเสานี้
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
เสานั้นมีรางวัลนะเสานั่นเด้อ
สามศูนย์สาม บ่มีให้ถือค่ะ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ละเนาะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ